สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับทุกคลิปนะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับผมหยิบองค์ไหนขึ้นมาได้นี่ผมมาทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube เลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กุนะครับจะขึ้นเป็นชั้นฝังตัวหนาแน่นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่มองตรงๆนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านนี้จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับส่วนองค์พระนี่สังเกตดีๆนะครับมองตรงๆนี่จะโยไปทางขวามือนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกเลยนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับมองดูตรงๆนะครับ พระก็จะโกลงออกไปด้านหลังนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุบางๆนะครับรอยแตกลานบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ส่วนมากนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับเนื้อหาก็จะฟูจะแกร่ง มองดูแล้วนุ่มนวลตานะครับ สังเกตเห็นด้านข้างนี้นะครับ รอยแตกลานมวลสารนี่หลุดกระเทาะล่อนออกไปนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ส่วนด้านบนนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ จะหนาออกบานออกนะครับ ส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์ที่มองข้างๆนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้านะครับพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันเด่นชัดเจนนะครับด้านล่างสังเกตเห็นนะครับ รอยแตกรอยแยกร่องรอยการยุบตัวคราบขี้กรุบางๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุนะครับ ปกคลุมเป็นชั้นเป็นชั้นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนเนื้อหานะครับจะแกร่งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ จะเป็นชั้นวางตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างก็ดีนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเนื้อหนาหามวลสารนะครับ องค์นี้จะแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ คราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับ จะวางตัวเป็นชั้นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ วงแขนนี่ก็จะเรียวบางเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับ ไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับจากช่องทาง YouTube นะครับ ผมเข้าไปตอบได้ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ เกตเห็นนะครับสภาพคราบธรรมชาติคราบขี้กรุนะครับ มวลสารนี่โรยตัวเม็ดเล็กๆนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจนะครับ จากหลายๆกลุ่มมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับจะวางตัวเป็นชั้นเลยนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นรอยแตกลานด้านข้างนะครับมวลสารหลุดล่อนคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่น กระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่จะเป็นผดเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเนื้อหาก็จะฉ่ำ มองดูแลนวลตานะครับสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในรอยแตกลานเลยนะครับอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับเม็ดเล็กๆนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ เห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มและบุคคลนำของสนามออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลพวกนี้เลยนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขามองท่านไม่ใช่เป็น FC นะครับ เขามองท่านเป็นแค่เหยื่อแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเป็นชั้นเลยนะครับ เก็บนะครับ เกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะ หนึกจะนุ่มรอยแตกลานนะครับคราบขี้กรุฝังตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับด้านหน้า เก็บพิมพ์ทรงองค์พระ คมสันลึกชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน